สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าว มาแล้วเลขดุ่ยภรัญ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกสาม เน้นตัวสีแดง ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง Earn&Aun HUNSA นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน ดี ไอ วาย รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ จากกรณีโซเชียลให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับผู้ใช้ Facebook ชื่อดุ่ยภรัญ โดยโพสต์ข้อความระบุว่าแนวทางนะครับ ชอบสุดคือตัวแดง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด ย้ำนะครับ แค่แนวทางเท่านั้นไม่ชอบเลื่อนผ่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพจากโพสต์นะครับ หนึ่ง กันยายน หกสาม หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดเก้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดเก้า เน้นบนกันล่าง แนวทางเท่านั้น ดุ่ยภรัญ ส่วนอีกภาพหนึ่งนะครับ ก็จะให้ หนึ่ง กันยายน หกสาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดเก้า ก็จะเน้นตัวสีแดงนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ นะครับ ก็มาอัปเดตเลขของหนุ่มดุ่ยภรัญ งวด หนึ่ง กันยายน สองห้าหกสาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ถ้าชอบก็ซื้อ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไร ขอบคุณดุ่ยภรัญ ข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ